ก็เป็นขั้นตอนตามปกติ แต่ว่าสิ่งที่มันปรากฏเป็นข่าวนะครับบางฉบับก็พาดหัวเมื่อเช้านี้ คือกรณีไปตรวจค้นนะครับขบวนของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่ จังหวัดเชียงใหม่ ที่ไปทำบุญเนี่ยนะครับที่วัดที่บ้านเกิด วัดโรงธรรมสามัคคีอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ก็ปรากฏว่าก็มีการนะครับไปตรวจค้น โดยการตั้งด่านตามที่กล่าวอ้างกันนะครับ แต่ว่าก็แฟร์ๆกันนะครับผมก็เช็คข้อเท็จจริง ก็ปรากฏว่าตรวจค้น รถในขบวนทั้งหมด แต่รถคันที่นายกยิ่งลักษณ์นั่งนั้นก็ไม่มีการเข้าไปตรวจค้น แม่ทัพภาคที่สามเนี่ยนะครับก็ชี้แจงว่าเป็นการดูแลรปภ วี ไอ พี ต้องขออภัย นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับก็ ประกาศว่า เชื่อว่าอดีตนายกรัฐมนตรีไม่หนี เอาในโลกความเป็นจริงครับ คือถ้าจะหนีเนี่ยนะครับ ไปเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแล้วครับ แต่ว่าเนี่ยนะครับ การแสดงตน โดยเปิดเผยเนี่ยนะครับที่ไปทำบุญกันนั้นเนี่ย ก็ชัดเจนว่า ไม่คิดจะหนี เพราะถ้าหนีเนี่ยนะครับก็ไปเงียบๆไปโผล่ชายแดนไหนตรงไหนก็ได้ รอยด่านเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการหนีนั้น จึงไม่ได้เป็นเรื่องนี้นะครับที่จะมากล่าวอ้างกันได้เลย เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนี้ ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับ ผมก็เชื่อหลายฝ่ายต้องการให้นายกยิ่งลักษณ์หนี เพราะง่ายกว่า เพราะว่าถ้าอยู่นั้นเนี่ยนะครับ การพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ในกระบวนการศาลยุติธรรมนั้น จะทำได้มากกว่ากระบวนการในปปช.ปลายทางจะเป็นอย่างไรนั้นไม่ทราบ แต่การกดดันให้เกิดนะครับการตัดสินใจหนีนั้นเป็นความพยายาม เราก็ไม่รู้ภาพเหมือนกันว่า สมมุตินะครับที่ไอ้พวกนี้คิดกันเนี่ย ว่าสมมุติว่านายกยิ่งลักษณ์ต้องติดคุกเนี่ย วันนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ประชาชนจะแห่เข้ามาเนี่ยครับเต็มเรือนจำพิเศษ สภาพการนึกยังไงก็นึกไม่ออก บางคนอธิบายถึงขนาดคำว่าคุกแตก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นสภาพการว่า ขณะนี้เนี่ยนะครับก็ชิงไหวชิงพริบ พูดกันว่าอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี ในใจนะครับท่องว่าจงหนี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  เพราะสถานการณ์ในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันก็ยากที่จะคาดการณ์อารมณ์ความรู้สึกของประชาชน แต่ความเห็นของผมนะครับว่า เมื่อปปช.ก็ยืนยันชัดเจนว่า ไม่ได้เป็นเรื่องของการทุจริต ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อกล่าวอ้างว่าปล่อยปละละเลยนั้น ก็ต่อสู้ในประเด็นนั้น เราก็เห็นว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับตามคำชี้แจงนั้น ประเด็นสาระแห่งคดีก็เป็นเช่นนั้น ไม่มีอะไรนี่นะครับที่น่าต้องน่าตกใจ นะครับบางคนก็บอกว่านี่เหลืออยู่อีกสิบห้าคดี ก็ใจเย็นๆครับ ตั้งหลักอย่างมีสมาธิ ผมเนี่ยนะครับมาเนี่ยครับทีสี่สิบคดี สนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะครับจำคดีตัวเองไม่ไม่ครบหรอก สุเทพเทือกสุบรรณก็เช่นเดียวกัน นี่คือในโลกความเป็นจริงครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราทำถูกต้อง เราไม่ได้กระทำความผิด ไม่ต้องหนีครับ ยืนหยัดทายท้า ต่อสู้เพื่อให้ได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการประโคมโหมข่าวหนีเนี่ย เจตนาจงใจเนี่ยครับผมก็รู้ทางการเมืองว่าคือต้องการบีบให้หนี เพราะอยู่เนี่ยยากกว่าครับ ไม่รู้ปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น ไปวัดยังเกิดขนาดนี้ครับไปวัดบรรพบุรุษเนี่ยสันกำแพงเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาการแบบนี้ครับเขารู้กันเลยว่า ในทางการเมืองเนี่ยครับเอาบรรดากูรูทั้งหลายมามานั่งเนี่ยครับมาชั่งเนี่ย จะสร้างภาวะความกดดันทุกรูปแบบ สร้างภาวะความบีบคั้นทุกรูปแบบ ท้ายที่สุดก็คิดว่าอดทนรนไม่ได้ ก็จะต้องไป เพราะฉะนั้นเมื่อเขาคิดอย่างนั้น ก็ต้องคิดอีกทางหนึ่ง ว่าอดทนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีความมั่นใจว่า สิ่งที่ทำทั้งหมดนั้นเป็นความสุขของชาวนา อะไรมันจะเกิดเนี่ย ก็ให้มันเกิดไป